ถ้าข้างๆค่ะ มีเงาดำเงี้ย อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นี่คือหนัง
ค่ะ
หนูชอบตัดแล้วก็ฉีกเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่
นิ้วนี้หนูเจ็บไหมลูก
ไม่
ไม่คัน ไม่เจ็บ
ไม่
ไม่คัน ไม่เจ็บ ต้องไม่งัดไม่แงะนะคะ ตัดปกติ มีหนังก็คือตัดหนัง บางทีข้างๆที่ทำให้เราเจ็บคัน มันคือหนังในซอกนิ้ว มองเสยขึ้นไปเห็นเยอะมากเลยนะ ถ้าเราตัดเล็บมุมแหลมๆอะค่ะ หนังมันจะมากองข้างๆพยายามตัดตรง
อืม
เลี้ยงตรง ตัดตรงตัดมนได้ แต่ไม่ตัดเข้าโค้งแล้วก็ดึง อันนี้หนูไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
น้องอีฟค่ะ หยิบโทรศัพท์ให้แม่หน่อยค่ะ อยู่ข้างบนค่ะลูก สวัสดีค่ะ ค่ะ น้อง add ไลน์เบอร์ไหนคะ พี่มี3ไลน์ 491 491 491 ไม่ ถ้าเกิดน้อง add อันนั้นมันจะต้องมี at ด้วย at 491 ZO น้องเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขเบอร์นี้ได้เลย เบอร์นี้ add ได้ ใช่ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขเบอร์นี้นะ พอดีพี่ทำเล็บอยู่ add ได้เลย ค่ะ สวัสดีค่ะ โทษนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดหนังนะคะ เวลาเรามองเสยขึ้นไปอย่างเงี้ย เราจะเห็นตรงนี้เลยว่ามันหนา นี่ อย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยค่ะ มองเสยขึ้นไป เราก็จะเห็นหนาจากตรงนี้ อันนี้คือหนังที่อยู่ในซอกมุม ข้างไหนที่หนูรู้สึกเจ็บมาก คันตุ๊บๆข้างไหนคะ
ข้างนี้เหรอคะ ข้างที่พี่อ้อมทำพี่อ้อมทำ
ถ้าคนเป็นหนังเราพยายามแบบเก็บเนื้อเล็บให้มาก ที่สุด ไม่ตัดเล็บออกเยอะ
อืม
ๆ หนึ่ง สอง นิดนึงนะคะลูก สงสัยของคุณแม่หนูก็คงเป็นแบบนี้
คุณแม่หนูคงร้องตายเลย
หนูดูหนัง นี่ค่ะ หนัง ใหญ่ไหม โล่งไหมลูก
โอเคค่ะ
หนูดูก้อน
โอ
นี่คือก้อนหนังที่อยู่ในซอก
้
เวลาที่เล็บเข้ามากดมันก็เลยทำให้หนูเจ็บเนาะ
อ่ะฮะ อ๋อถ้าขบมันไม่ได้ขบจากเล็บอย่างเดียวมันขบจากหนังด้วย
ใช่ แล้วหนูอาจจะตัดอย่างนี้มานานแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่เอื้อมจะสะกิดเล็บออกนิดนึง จะไม่เอาหน้าเล็บออกเยอะเนาะ ยิ่งเราเอาหน้าเล็บออกเยอะมากเท่าไหร่ ทรงเล็บเราก็จะผิดรูปมาก ทีนี้เล็บมันก็จะยาวออกมาไม่ได้
อืม
คนจะเข้าใจผิดว่าเป็นเล็บขบ หนูก็คิดว่าหนูเป็นเล็บขบเหรอ
ใช่
หนึ่ง เนี่ย โอเค นิดนึงลูก เก่งมาก ใหญ่ หนูดูความเหนียว แล้วก็ลึก ยังเลย ต้องหมด นิดนึงลูกนิดนึง ตัดเล็บตัดง่ายแต่งัดหนังนี่คือ จะประมาณนี้ ออกมาละ ดูชิ้น ข้างเดียว
อุ้ย
2ชิ้นใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลย ถือว่าหนูตัดไปออก
หนูถึงว่าหนูมีความรู้สึกว่าหนูตัดและหนู
ใช่ยังเจ็บอยู่ใช่ค่ะ
ยังเจ็บ นั่นแหละนี่คือหนังนี่คือหนังหมดเหรอ